พวกคุณเล่นเกมเอ펙 MOBILE แล้วอยากได้สกินแบตเทนพ a สหรือลายปืนใหม่ๆเราขอแนะนำริสแมนช็อปผู้ใหบริการเติมเกมออนไลน์24ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย100%ด้วยระบบ o f f i c i a l มีแอดมินบริการดูแลย4่ชั่วโมงใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop ต้องมีแอดนำหน้านะของแท้ของ,ของดีต้องมีผู้ติดตามหลักแสนคนหรือว่าสแกน QR Code ต,ตรงนี้เลยหรือว่าเติมบนเว็บไซต์ก็สามารถเติมได้ที่ richmanshop.com ทิก์ด้านล่างใต้คลิปแถมยังมีการอัปเดตโปรโมชั่นใหม,ใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆที่ Facebook richmanshop เติมเกมราคาถูกและ IG richmanshop นะครับเพียงเข้าเว็บเลือกเกมที่อยากเติมกรอก UID และชื่อตัวละครให้เรียบร้อยเ็จะนไ,ไม่ป บนธนาคารหรือว่าพร้อมเพย์เสร็จแล้วเลือกราคาที่ต้องการเติมแล้วกดดําเนินการต่อยอมรับดําเนินการต่อให้เรียบร้อยสแกนจ่ายเงินกดยืนยันเพียงเท่านี้ระบบก็เติมเงินให้คุณเรียบร้อยอย่าลืมใครสายโหดสายยิงอยากเติมเงินเติมถูกเติมไวปลอดภัย100%แบบ Official ที่ rich man shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะว้าว if we need to get somewhere fast i can cut a path o l l father give me sight ดี

I was. Contact with Hostel. Another squad of sea. Okay, Lulang, you're right. Some uninvited weird over here. Placing a portal. Hostile right here. Battling the enemy. Get shot at. Don't the hostile on Scotty. One minute, rings pretty close. That's the law of Contact with target. Contact with hostile. Killed an enemy. Reloading. I am taking fire. More enemies down. The rings a million miles away. Cool. Opening fire. Oh, wow, what? What oh. right Reloading. My ultimate is ready.

Recharging my shields. Hostile right here. Getting shot at. Enemy here. Ready? Ultimates ready. Reloading. Showtime, Rowdy. Oh. <laughs> Need to recharge my shields. Replicator coming in. Hello, guy Nong จะยจะอยู่กับไม่น่าจะไม่อยู่อะเราก็ต้องเป็นพี่น้องกันเราก็ต้องอยู่สิไม่ไม่พี่พี่เดินเดินทางตอนไหนตอนเย็นครับยังจะอยู่งอยู่เลยทำทำงานกับไม่ต้องทำทำได้ไหมพี่ขอทำหน่อยไม่ได้ทำการต้องการทำงานก่อนไม่สิทเรียกว่าสปอนเซอร์บอกว่าให้ทำ ไม่ใช่เงินจะแค่มูลค่าอย่างเงินก็แค่ของที่เอาไว้ซื้อกินเชนโฮไปเรียนต่อเลยไปไหนมาเนี่ยคือตอนนี้เรียนอยู่เหรอเรียนอยู่เรียนอยู่มันมันเรียนออนไลน์ไงที่ที่ที่หมอนน้ำท่วมเออเขาบอกว่าน้ำท่วมเหมือนกันว่าต้องเรียนออนไลน์กันเลยคือเรื่องจริงสินะไอเฉพาะเกษตรบางเขตเนี่ยมันน้ำท่วมหนักมากปะ ตอนนเี้ยก็กระหนักประมาณครึ่งตัวอยู่เฮ้ยจริงจังวะเนี่ยไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงตอเมื่อเมื่อคืนเมื่อเมื่อคืนถึงอยู่ไม่คืออย่างนี้พี่จะไปแถวราชดารอดปะรอดรอดรัชดามันมันมันอยู่อยู่ไกลจะจะมางเขนเท่าเท่าไหร่นะครับจำไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าพี่ไปช่วงนี้ก็ลำบากไม่จะลำบากมากรัชดาถึงบางเขน ผมไม่แน่ใจเรื่องแผนที่กรุงเทพขนาดกายอยู่กรุงเทพยังไม่แน่ใจแต่พี่เร่ผมยืนอยื้่แค่านเขียดที่เดียวเอาละโตัๆๆัอ่ะพี่รถมาแล้วแต่ตาหน้ามาพี่อ่ะมันคือ20่ิบกิโลมันนั้นใช่ไหมก็ไม่ไม่น่ามีมีปัญหาจริงๆอ่ะมันมันมันนำท่วมแค่ตอนแค่ตอนเย็นเมื่อวานนะเพราะว่าฝนฝนตกเนี่ยวันนี้มันแค่คมขื่นเฉยเฉยคงจะพายุเข้าแหละแต่ว่า โอท่วมเลยเว่าโหลดมันมันจะเป็นแค่แค่บางเขตนะที่มันน้ำท่วมนะก็จะมีแค่แค,แค่เขตบางเขตแหละที่มนันหนักหนักกว่าที่อื่นนะมนเขตหนักมากเลยเลยหนักหนักหนักยันออ,อกออกข่าวมาต่อรอบเลยนะบางเขต ไอตอนสัปดาห์ก่อนนี่ก็เคดบางเขนี่ก็โดนหนักสุดรถที่ที่ที่มันมีข่าวแบบอ่ารถติดกันกันเป็นกันเป็นกิโลครับนั่นแหละที่คือคือบางเขนไอสลายตอนที่เราป่วยแล้วเราก็กลับมาแล้วก็ฝ่า,ฝามรสุมนั่นแหละมรสุมรถติดกลับมาอันนี่ก็ฝงตกไปตกตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงหกโมงแต่ก็มันมาตกแค่สองชั่วโมงแหละแต่ว่ามันก็หนักอยู่ขากลับก็คือเข้าใบเปียกหมด ฟ้าเนี่ก็ผ่านไกลเลยไม่ว่าเสียงแบบเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าคอนเสิร์ตการฮึมเีดเดียวเอา,ราอจริงนี่ก็ใกล้เรียนเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวเออผมถ้า,ถา,ถาเ <ผม S 2> <ว>กิดผมเรียนเสร็จแล้วผมอยากมาผมบบาแล้วกันได้ได้ได้จะรอหน้าน้องรัะโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกัน need that. to recharge my shields Your time is not over yet Reloading They are right about here oh. of 2 Beginning ring countdown Healing, one sec In combat I need to recharge my shields Contact with target I caught an enemy's life. Killed an the enemy. enemy. One creep still. Creep. Patching myself up. Reloading. Let's go this way. Might be something good this way. Scanning the area. Oh. Ten seconds to the ring. It's close at least. I won! I won. I lost two of them. The last one. Go! The end! Yeah! We might think we have some form of control still. Making our...